กราบนมัสการพระอาจารย์ทองใสครับ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมพบกันเช่นเคยนะครับ กับการสนทนาธรรมะกับพระอาจารย์ทองใส จนฺทสิริ เพื่อนำหลักธรรมะไปใช้ในการดำเนินชีวิต และเป็นการไขข้อข้องใจและไขปัญหาต่างๆในสังคม โดยใช้หลักธรรมะครับ กับผมพัทยาวงเวียนครับ
ดิฉันปวีณาชูรัตน์ค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดถึงปัญหาพระนะครับผมในสังคมในทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งข่าวเช้า
ค่ะ
ไม่ว่าตลอดจน
ค่ะ
อบายมุขต่างๆ การเล่นการพนัน การดื่มเหล้าดื่มสุรา
ค่ะ เทปที่แล้วเราพักไว้ในเรื่องของพระ
ครับ
ที่ท่านบอกหวยนะคะทำให้ประชาชนโง่งมงายอย่างนี้นะคะอยากให้พระอาจารย์ขยายความตรงนี้ต่อกราบนมัสการเรียนถามพระอาจารย์ในเรื่องนี้ต่อค่ะ
เจริญพรในธรรมน้องน็อตน้องปอ ท่านผู้ชมด้วย เป็นประจำทุกวันรายการ <coughs> สนทนาธรรม ก่อนอื่นก็ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมมาด้วยดีโดยตลอด เทปที่เราบันทึกมาภาคหลังๆจะเป็นรายการนำเยาวชนเข้าวัด
ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วก็ เปิดโอกาสให้เยาวชนมีส่วนร่วมในการเสวนา นะน้องพ่อต้องขออนุโมทนาบุญกับน้องปอน้องน็อตไว้ในโอกาสนี้
ค่ะ
แล้วก็ยังจะมีน้องๆนะตั้งแต่ระดับประถม
ครับผม ครับ
ที่วางแผนกันไว้เนาะ
ครับอาจารย์
ค่ะ
เป็นรายการบันทึกรายการภายในบริเวณวัด ส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่ฝ่ายกล้องฝ่ายเทคนิคต่างๆก็สอนกันเอง
ครับ
มีเป็น10 กว่าชีวิตรวมกันอยู่ในวัดเต็มเลยตอนนี้
ครับ
นี่คือบรรยากาศรายการสดๆเรื่องวัดเนาะประเด็นเนาะเรื่องพระเนาะ
ครับอาจารย์
ค่ะ
<coughs> ที่เราจะคุยกันวันนี้สนทนาวันนี้ ก็ต้องยอมรับความจริงน้องปอว่า ทุกสังคมนะทุกองค์กรทุกสังคมย่อมจะมีดีแล้วก็ไม่ดี พระก็เช่นกัน มีพระดีแล้วก็พระไม่ดี มันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะน้องปอเนาะ
ค่ะ
ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไปแก้ต่างให้พระนะ ไม่ใช่ว่าไปแก้ตัวในฐานะ เป็นพระรูปหนึ่ง <coughs> เสียงก็ไม่ค่อยมีด้วยต้องขออภัยท่านผู้ชม ทุกสังคมทุกวงการมีพระดีแล้วก็พระไม่ดีเช่นกัน
ครับ
ในคราวครั้งพุทธกาลก็มีนะน้องปอ
ค่ะ
ครับอาจารย์
ยิ่งเละตุ้มเป๊ะพอๆกันกับทุกวันนี้ เหมือนกัน ครั้งหนึ่ง ที่หลวงพ่ออ่านพระไตรปิฎกอ่านประวัติของพระอารัชชี จำไว้นะนี่เป็นศัพท์หนึ่งที่น็อตเคยอ่านไหมคำว่าอารัชชี
ครับ
อารัชชีหมายถึงพระที่ไม่ดี พระที่เอาผ้าเหลืองมาหากิน
ค่ะ
ความหมาย
ในทุกวันนี้ก็จะคล้ายๆพระปลอมที่มาหลอกลวงชาวบ้านหรือเปล่าคะพระอาจารย์
พระคำว่าปลอมกับอารัชชีนี่คนละอย่าง
ค่ะ
ครับ
พระอารัชชีก็หมายถึงพระดีๆนี่แหละแต่ว่า
ค่ะ
ก็เป็นใกล้เคียงกันหมายถึงไปโกหกหลอกลวงเพื่อความโลภเพื่ออยากได้เงิน
ครับ
อืมค่ะ
จึงใช้วิธีการต่างๆนานาเพื่ออยากจะได้เงินอธิบายง่าย
ค่ะ
อย่างเช่นบอกหวยอย่างเช่นสารพัดแหละ
ครับ
เครื่องรางของขลังที่มันงมงาย กับสังคม เราก็ทำได้ดีด้วยนะรวยด้วย เดี๋ยวนี้ยิ่งไปกันใหญ่ไม่ใช่เฉพาะพระนะน้องปอ
ค่ะ
ขนาดเป็นโยมด้วยกันบางทีออกเหรียญมาขาย มาโฆษณาชวนเชื่อสารพัดฤาษี เนี่ยสารพัดเลยหมอเจ้าเข้าทรงสำนักที่เป็นผู้หญิงว่าร่างทรง
ครับ
ต้องซื้ออันนี้ไปสัก 30,000 ยกขัน 50,000 นะแล้วพ่อแม่เธอป่วยพ่อแม่เธอจะหาย สาเหตุตอนนี้ที่ไม่หายก็เพราะว่า เขาผูกไว้อยู่ <laughs> กรรมเก่าบ้างเอาคำสอนของพระเจ้ามาหลอกลวงเยอะนะไม่ใช่เฉพาะพระ
ครับ
ค่ะ
โยมยิ่งเยอะกว่าพระ ย้อนกลับมาหาเรื่องพระเนี่ยข่าวครั้งพุทธกาลเนี่ยน้องนอน หลังจากพระเจ้าปรินิพพาน มันมีอารัชชีกลุ่มหนึ่ง ลักษณะ ชายที่ อุบาย กลไกเพื่อจะหลอกลวงประชาชน ฟังนะเป็นอุทาหรณ์สอนใจอ่านเรื่องนี้แล้วโอ้โหน่าศึกษา
ค่ะ ค่ะ
ท่าน เป็นพระนักเทศด้วย เป็นพระเผยแผ่เหมือนหลวงพ่อทองใสนี่แหละ แต่หลวงพ่อไม่ได้หากินแบบนั้นนะ
ค่ะ
ครับผม
ท่านใช้วิธีการตลาด ใช้เป็นลักษณะ แชร์ลูกโซ่อย่างน็อตอย่างปอมาเอาเงินไปเท่านี้แบ่งกันเป็นเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
เพื่อจะดึงคนเข้าวัด โฆษณาว่าอาจารย์เนี่ย เหาะได้ อาจารย์หายตัวได้โอ้โห
ค่ะ
ตอนนั้นจำได้ว่าหายตัวได้
ครับ
พระอาจารย์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหายตัวได้ พวกเธอทั้ง2 3 4 5 คนไปออกตลาดออกเผยแผ่ไปประชาสัมพันธ์ ว่าวันนี้แหละขึ้น15 ค่ำพระอาจารย์จะหายตัวให้คนดู
ครับผม
นี้ในพระไตรปิฎกนะ
ค่ะ
เธอจะมาดูไหมถ้าถูกโฆษณาอย่างนี้มา
ค่ะ
จะเก่งขนาดนั้นก็อยากดูธรรมชาติของมนุษย์ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ที่อินเดียน่ะ
ครับ
อาจารย์เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเอาพระพุทธเจ้ามาขาย
ค่ะ
เป็นสาวกพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ด้วย คือสั่งให้คน ให้ลูกศิษย์ไปโฆษณา
ครับ
เหตุการณ์ในลักษณะนี้ทุกวันนี้ก็เยอะ ยิ่งเรามีสื่อเนี่ยโอ้โฆษณากัน
ค่ะ
บางทีแล้วสมเพช สงสารคนไทย
ครับ
สงสารภาพรวมพระศาสนาหลวงพ่อในฐานะนักบวชนะ มันเหมือนกับศาสนานี่โอ้โหสอน คนปัญญาชนคนที่เขาฉลาดเขาถึงมองศาสนาว่าเป็นเรื่อง ไร้สาระ ก็เพราะพฤติกรรมของพระสงฆ์เอง
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่พฤติกรรมของโยมโยมหลวงพ่อไม่โทษนะ
ค่ะ
เพราะอย่างน้อยอย่างโตเรียนหนังสือเก่งด้วยไม่มีเวลาเข้ามาศึกษาธรรม เราก็เรียนทั้งโลกไปใช่ไหม มันยิ่งมีความรู้สูงเท่าไหร่ยิ่งโดนหลอกง่ายเท่านั้น
ค่ะ
ทุกวันนี้ ในครั้งนั้นก็เหมือนกัน ในระดับพระมหากษัตริย์นะ
ครับ
การตลาดคือการโฆษณา คือหลักการทั่วไป คนเดินทางมาเป็นหมื่นเป็นแสน แล้วก็เอาบาทนี่แหละ <laughs> เอาบริจาคแล้วแต่ศรัทธา ทำบุญเยอะได้บุญเยอะ เพื่อพระอาจารย์จะได้หายตัวได้มันเป็นบุญของพวกเธอแล้วที่ได้เห็น
ครับ
คนบุญน้อยจะไม่ได้เห็น โอ้ยคนศรัทธาเนี่ยใครก็อยากดูคนหายตัวใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
ทำบุญโอ้โหบาทแล้วบาทเราเต็มสมัยเงินเหรียญ
ครับ
ค่ะ
เป็นหมื่นเป็นแสนในยุคนั้นน่ะ พระก็เก็บนะมีเจ้าหน้าที่เก็บคนเป็นหมื่นเป็นแสนคนน่ะนึกภาพดูนึกภาพออกนะ
ค่ะ
ครับ
ตามทันเนาะ
ค่ะ
แต่อยากจะให้ฟังว่าท่านหายตัวยังไง มันมีสถานที่ยิงแจ้งโล่งเอาไม้ไผ่สองอันเป็นหลักขึ้นมาแล้วก็ผูกไม้ไผ่ เป็นตัวยูนึกภาพไหม
ค่ะ
เอากด
ครับอาจารย์
รู้จักน็อตรู้จักกดเนาะ
ครับผม
ผูกที่กลางแจ้งบริเวณคนก็รอบคนเป็นแสนคน
ครับ
นะ ท่านก็นั่งในอาสนะอย่างนี้ เอากดผูกไว้ นั่งสมาธิโอ้โหทำให้มันขลังอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ทำให้มันน่ากราบน่าไหว้คนก็กราบนั่งเงียบ ลูกศิษย์เป็นพระก็เหมือนกันก็ประกาศครับพี่น้องครับ ตอนนี้พระอาจารย์กำลังเข้าฌานอยู่ให้ทุกคนสงบทุกคนสงบ
ครับผม ครับ
อีกไม่กี่วินาทีแล้วอาจารย์จะหายตัว พวกเราสายตาทุกคนจ้องมานะครับอย่าพลาด หลังจากเก็บเงินเสร็จแล้วเราก็หาวิธี อีกสัก5ที่เก็บเงินต่อ
ครับ
แต่เคยดูเขาขาย
ใคร
งูจงอางไหม
ค่ะ
ขายยาขายอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
เคยเห็นไหมขายยา แบบเดียวกัน
ครับ
แบบเดียวกันไอ้พวกนี้มันเคยดูมันเคยอ่านหนังสือพวกนี้ วิธีการจิตวิทยาในการโกหกคน
ครับผม
พี่น้องครับเดี๋ยวงูจงอางตัวใหญ่จะออกมาแล้วเงี้ยเหมือนกัน
ครับ
ตั้งแต่เช้าจนเย็น หลวงพ่อเคยดูสมัยอยู่ป.4 ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไม่ดูเลย
ครับกว่าจะออกใช่ไหมครับ
ปวดหัว
ใช่ค่ะพระอาจารย์
หลวงพ่อคิดทันนะหลวงพ่อฉลาดโอ้อย่างนี้กูก็ทำได้เพราะเราเป็นนักคิด
ครับ ครับอาจารย์
หลวงพ่อรู้ทันทีโอ้มันโกหกขายยา ฉลาดตอนนั้นเป็นเด็กวัดนะลูกเหมือนพวกเธอเหมือนน็อตเป็นเด็กวัดเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ต้องฉลาดนะลูกเขามาอยู่กับหลวงพ่อเนี่ย เคยดูทีเดียวเลิกดูเลยรู้ว่ามันโกหก
ครับผม ครับ
รู้ว่ามันจะขายยา เรื่องนี้ก็เหมือนกัน เรื่องพระอารัชชีเนี่ย
ครับ
สักพักหนึ่งเขาหลังจากเก็บเงินพอแล้ว เอากดวางลง ทุกคนจ้องดูนะครับพี่น้อง นั่งบนอาสนะผืนเดียวแบบนี้บนสนามหญ้า ตอนนี้พระอาจารย์เข้าฌานกลัวรัศมีจะมาโดนพี่น้องขออนุญาตเอากดลงก่อน เป็นมุ้งครอบน้องปอรู้จักกดไหม
ค่ะ
เป็นมุ้งธรรมดาเนี่ยกดลงแต่ว่ามุ้งเนี่ยเป็นมุ้งผ้าจีวรเนี่ย
ครับ ครับอาจารย์
คนข้างนอกจะมองเข้าไปไม่เห็น
ครับ
แต่คนข้างในจะมองเห็นคนข้างนอก สักพักหนึ่งไม่เกินวินาทีประมาณไม่ถึงนาที ลูกศิษย์ไปกราบแล้วก็ยกกดขึ้นหายไปเลย
ค่ะ
อันนี้คือหายจริงๆเหรอ
หายจริงๆ
ครับ
แสดงว่าท่านมีวิชาอาคมนี้เหรอคะพระอาจารย์
ใช่ท่านมีวิชาแต่ไม่ใช่อาคม
อ่าค่ะ
มันเป็นมายากลลูกทุกวันนี้ฝรั่งเขาก็ทำได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทำยังไงรู้ไหม
ค่ะ
ครับอาจารย์
อาสนะผืนอย่างนี้เนี่ยนะเอากล้องซูมมาหน่อยที่นี่กล้องเนี่ยซูมมาหน่อยนี่เห็นไหมนี่ผืนอย่างเงี้ยผืนอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ยผืนอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย
ครับ
เขาเอาตุ่มวางไว้ด้านล่าง
<chuckles> ขุดหลุมงี้เหรอคะพระอาจารย์
คูหลุม
ครับอาจารย์
ค่ะ
โอ่งเนี่ยตัวหลวงพ่อเขาลงไปได้ แล้วก็ไม้เล็กๆมาวางทับเพื่อนั่งให้มันไม่นั่งไม่ให้มันอันนี้ใช่ไหม
ครับผม
ก็นั่งกับขอบตุ่มอ่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ลงไปเอาอาสนะปิดเหมือนเดิม
อ๋อ
จบไหม
ค่ะ
ตามทันไหมเนี่ย
ครับอาจารย์นี่แสดงว่าเป็นการอวดคุณวิเศษ
ค่ะค่ะอาจารย์
เป็นการโกหกผิดศีลข้อมุสา เพื่อหาเงิน
ครับ
ค่ะอาจารย์
โอ้โห คนไม่ต้องพูดถึง ศรัทธามากมายมหาศาล เอ๊ะถ้าจำไม่ผิดในคราวนั้นใช่พระเจ้าอโศกมหาราชไหม
ครับ
ที่มาตัดคอพระเป็นหมื่นรูป มีเงินเยอะแล้วคิดยังไงรู้ไหม คิดจะล้มล้างพระเจ้าอโศกมหาราชถ้าจำไม่ผิดหรือพระเจ้าอุเทนนี่แหละต้องขอกล่าวขมาลาโทษต่อพระเถรานุเถระเพราะไม่ได้เตรียมกันเราเทศสด
ครับอาจารย์
ค่ะ
ไม่ได้ค้นคว้าแต่ว่าจำได้สมัยอ่านสมัยเป็นสามเณรเราซ้ำไปเรื่องนี้
ค่ะ
ในพระไตรปิฎกในพระสูตร พระเป็นหมื่นเป็นแสนรูปมาอยู่วัดนั้น ระวังนะ เรื่องการโกหกหลอกลวงเรื่องความงมงายของสังคมที่น้องปอยกประเด็นมาถามเนี่ย พอมีเงินเยอะคิดอยากจะเป็นพระมหากษัตริย์
ครับ
จะปกครองประชาชนเองในเมืองนั้น ทีนี้มีพระอรหันต์รูปหนึ่งโคจรเข้ามาชื่อว่าพระ เดี๋ยวพระเรวัต พระเรวัตตะ
ครับอาจารย์
พระเรวัตตะที่เป็นพระเป็นลูกน้องพระอานนท์ถ้าหลวงพ่อจำไม่ผิดนะ
ครับผม
นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเป็นพระอรหันต์จริงๆนี่ มาดูพฤติกรรมแบบว่าจาริกธุดงค์มาแล้วก็มาขอพัก พระอรหันต์ไม่ต้องพูดถึงท่านรู้พฤติกรรมหมด ถ้าท่านอยากจะรู้นะ
ครับ
ค่ะ
อตีตังสยานวิอนารู้อดีตรู้อนาคตก็แล้วกันรู้วาระจิตผู้อื่น มโนมยิทธิมีฤทธิ์ทางใจวิชา8นะลูกอันนี้เป็นธรรมะที่ลึกไปอีกแล้ว
ค่ะ
เป็นคุณวิเศษของพระอรหันต์ที่ท่านนั่งสมาธิท่านก็เลยรู้พฤติกรรมทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องบอกท่าน มันมีจริงพระอรหันต์เดี๋ยววันหลังเรามาค่อยมาสนทนาเรื่องลึก
ครับอาจารย์
เรื่องคุณของพระอรหันต์ให้ฟัง
ครับ
เอาเรื่องนี้ก่อน ท่านรู้ว่าภิกษุกลุ่มนี้จะล้มล้างพระราชบัลลังก์ ถ้าจำไม่ผิดคงจะเป็นพระเจ้าอโศกมหาราชนี่แหละ ท่านรู้ ท่านก็เลยนำเรื่องนี้ไปทูลกับพระมหากษัตริย์ ในคราวนั้นพระมหากษัตริย์ก็เลยนำทหารเข้ามาตรวจสอบ เพราะแนวความคิดของเจ้าอาวาสที่หายตัวจะล้มล้างพระมหากษัตริย์เพราะมีเงินเยอะ
ครับ
มีลูกศิษย์เยอะ ระวังเรื่องนี้ ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัยนะในคราวครั้งพุทธกาลก็เกิดขึ้นเพราะลูกพระรวยเนี่ย รวยจากใครเนี่ย รวยจากประชาชน
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาคุยประเด็นต่อไปเรื่องว่าประชาชนมาทำบุญจะบาปไหมนะ
ค่ะ
ครับอาจารย์
เพื่อสังคมจะรู้
ครับ
แต่มาฟังพระประวัติของชะตากรรมของพระรูปนั้นก่อนของวงการคณะสงฆ์ในคราวครั้งนั้นก่อน
ค่ะ
พระเจ้าอโศกมหาราชยกทหารมาเลย อย่าลืมว่าพระมหากษัตริย์นี่เป็นผู้ดูแลพระสงฆ์นะ
ครับ
ทุกยุคทุกสมัย ประเทศไทยเราถ้าไม่มีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่าฝันเลยว่าพระจะอยู่ได้
ครับ
ไม่มีทาง หลวงพ่อเป็นนักอ่านประวัติศาสตร์แล้วก็มาคิดมาวิเคราะห์ แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าเนี่ย ผู้ที่ดูแลอุปถัมภ์โอ้โหมีแต่กษัตริย์ทั้งนั้น พระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าชาติศัตรูอย่างเงี้ยสร้างวัดเวฬุวันวัดแห่งแรกในพุทธศาสนา
ครับ
มีแต่พระมหากษัตริย์ ฉะนั้นพระมหากษัตริย์ให้ความอุปถัมภ์ประเทศไทยเราถึงเจริญรุ่งเรืองที่สุดในโลกเรื่องพุทธศาสนา พอมาถึงตรงนี้น้องปอต้องดีใจนะไม่ใช่ว่าพระเลวนะลูก
ค่ะ
ครับ
ในโลกใบนี้นี่พุทธศาสนามีหลายประเทศที่นับถือพุทธศาสนา แต่ศาสนาที่เจริญที่สุดคือประเทศไทย
ครับ
พระรู้หลักธรรมะคำสอนได้ดีแล้วก็พระประพฤติดีปฏิบัติชอบที่สุดในโลกก็คือพระในเมืองไทย
ค่ะ
ฉะนั้นอย่ามองมุมเดียว
ครับ
อย่ามองเหรียญหน้าเดียว
ครับอาจารย์
ทีนี้ในคราวครั้งนั้นไม่ต้องพูดถึงพระเจ้าอโศกมหาราชยกทหารมาจับพระ พระรูปไหนสวดถามเรื่องศีลห้าข้อไม่รู้เรื่องตั้งนะโมไม่ถูกประมาณนั้นแหละสวดสัพพีไม่ได้
ครับ ครับ
ตัดคอทิ้ง ตัดคอทิ้ง พระไม่ใช่เหนือกว่าพระมหากษัตริย์ไม่ใช่เหนือกว่ากฎหมายเหนือกว่าทหารตำรวจนะอย่าลืม พระต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย อยู่ในการปกครองขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประเทศไทยเราถึงเจริญรุ่งเรือง แต่มันมีเพียงพระบางรูปบางองค์เท่านั้นแหละน้องปอ ที่นอกรีดนอกรอย
ค่ะ
จึงอยากให้ประชาชนได้รับรู้ตอนนี้ว่าอย่าไปร่วมทำบุญกับพระบาป
ครับ
พระโฆษณาชวนเชื่อ
ครับ
เกินความเป็นจริง ทำบุญเท่านี้จะได้อยู่สวรรค์ชั้นนี้มีเยอะนะ มีแต่คนรวยๆทั้งนั้นไปทำบุญทำบุญเท่านี้ จะเป็นพระพรหม
ครับ
ทำบุญเท่านี้จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นั่นนะ
อย่าง
มี
ที่บอกว่าทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่นั้นโก ถ้าพระรูปนั้นโกหก
ครับ
น็อตก็บาปไปทำบุญกับท่าน ดีนะที่พระเจ้าโศกมหาราชรู้ก่อนที่มีพระอรหันต์ไปบอก
ครับ
ถ้าเกิดไม่รู้ล่ะ มีเงินน่ะน้องน็อตซื้อปืนก็ได้น่ะ
ครับ
ใช่ไหม ซื้ออาวุธนิวเคลียร์ก็ได้น่ะเพราะ คนโกหกอย่าหวังเลยว่าจะไม่สร้างบาป ฉะนั้นต้องฟังธรรมให้เป็นอย่าฟังแค่เพราะ หลวงพ่อต้องพูดไม่ก็เพราะพูดตรงไปตรงมาแต่ไม่มีคนฟังหรอก เพราะสังคมเดี๋ยวนี้เป็นสังคมแห่งการพูดเพราะ
ครับ
ไม่ชอบพูดความจริงคือชอบแต่โกหก
ครับ
นั่นคือปัญหาของวงการคณะสงฆ์น้องปอ
ค่ะพระอาจารย์คะแล้วก่อนหน้านี้ที่พระอาจารย์บอกว่าถ้า
ครับ
พระ ทำไม่ดีแล้วคนที่ไปทำบุญด้วยก็จะบาปไปด้วยกันใช่ไหมคะแล้วจะมีวิธีการดูยังไงคะว่าพระท่านนั้นพระองค์นั้นปฏิบัติดีหรือปฏิบัติไม่ดีคะพระอาจารย์
นี่แหละเขาพวกแบบเธอมาฟังธรรมะไง
ค่ะ
ครับ
ชวนเชิญชวนประชาชนมาฟังหลวงพ่อทองใสกันเยอะๆจะได้ตาสว่าง
ครับผม
ดูพฤติกรรมต้องดูเดี๋ยวนี้มันน่าจะดูออก นี่แหละบอกว่าตัวเองฉลาดนะ
ครับผม
หลวงพ่อถึงว่าคนไทยเราเนี่ย ถ้าพูดถึงความฉลาดนับถือพุทธศาสนาไปเปรียบเทียบกับคนต่างชาติเขาเป็นคนบุญกว่าโดยซ้ำไปพูดแบบไม่ใช่น้อยใจนะเขาฉลาดกว่า
ครับ
แล้วงมงาย
ครับ
ก็รู้อยู่ว่าโกหกแต่ก็ยังเชื่อใช่ไหม ที่ถามว่าจะรู้ยังไง
ค่ะ
มันเป็นคำถามที่ต้องย้อนกลับไปแล้ว <laughs> ใครโง่กันแน่
ครับ
ค่ะ
<laughs> คนไม่ดีมันน่าจะดูออกน้องปอ
ค่ะ
ครับผม
ดูพฤติกรรมและการกระทำเนี่ยรู้ว่าฝรั่งเขาดูแป๊บเดียวเขาดูออกเลย
ครับ
ว่าอันนี้มันงมงายมันทำธุรกิจ นักธุรกิจในประเทศไทยพวกการตลาดการค้าการขายที่เขาประสบผลสำเร็จในชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่เขาดูออกว่าพระนี่ปลอม
ครับ
ค่ะ
มึงทำการตลาดเพราะเขาเรียน น้องๆน้องปอต่อไปต้องเรียนรู้การตลาดวิธีการโฆษณาเนี่ยต้องมาเรียนนิเทศศาสตร์
ครับอาจารย์
<laughs> จะรู้ว่าวิธีการโฆษณาวิธีการตลาดมันก็เป็นหลักการตลาดแบบโง่ๆของทางโลกเขาซ้ำไปเรื่องการโฆษณาชวนเชื่อ
ครับ
ค่ะ
แต่บังเอิญวัฒนธรรมไทยเราไปงมงายมากเกินไปเราไม่มีเหตุไม่มีผล
ครับ
ค่ะ
ถ้าจะเป็นภาษาบาลีเรียกว่าถูกอวิชชาครอบงำ กูไม่สนและเหตุผลน่ะ
ค่ะ
ศรัทธาอย่างเดียวเป็นยังไงเนนคำอ่ะ ใช่ไหมเป็นไงอ่ะยันตะเป็นไงขอเข้ามาลาโทษนะครับหลวงพี่ทั้งหลาย
ครับ
อย่าไปงมงายในลักษณะที่ไม่มีเหตุไม่มีผลพระพุทธเจ้าสอนเรื่องเหตุเรื่องผลอธิปัจจยตา
ครับ
เคยฟังไหมจบทำเอกแล้วเนี่ย ใช่ไหมเรื่องเหตุและปัจจัยน่ะ
ครับ
ทำอย่างนี้มันเป็นการขายของ ใช่ไหมเป็นการโฆษณาพรีเซนเตอร์ภาษาสมัยใหม่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มุดลงตุ่มเอาพระอาจารย์มาเป็นตัวละครโอ้โหดัง อาจารย์ของกูดังเนี่ย คนก็ทำบุญทำบุญคนทำบุญร่วม บาปพอๆกัน
ครับอาจารย์
ค่ะ
เพราะถ้าอาจารย์ไม่ได้เงินจากพวกหนูอาจารย์ก็ไม่สามารถที่จะไปทำอย่างอื่นได้
ครับ
พอได้เงินมาแล้วไปสร้างบาปต่อเพราะพวกเธอเป็นส่วนร่วม
ครับอาจารย์
ในการสร้างบาปฉะนั้นจึงตกนรกร่วมกันลูก
ค่ะพระอาจารย์แต่ว่าคนที่ทำบุญส่วนมากที่ไม่รู้
ครับอาจารย์
ก็เพราะว่าอาจจะเป็นชาวบ้านที่มีความรู้ไม่ถึงที่เขาทำไปก็อาจจะเพราะเป็นจากจิตใจเขาจริงๆที่ต้องการที่จะ บริจาคให้แก่พระองค์นั้นคือมีความเลื่อมใสในพระองค์นั้นเขาก็จะตกนรกด้วยเหรอคะทั้งที่เขามีเจตนาที่ดีค่ะพระอาจารย์
ตกลูกตกส่วนใหญ่แล้วที่หลวงพ่อดูมาจากเหตุการณ์ความเป็นจริงไม่ใช่ชาวบ้าน
ค่ะ
ครับ
ชาวบ้านคนละบาท5 บาท10 บาท
ค่ะ
คนที่น่ากลัวที่สุดคนละ10 ล้าน20 ล้าน
ค่ะ
ครับอาจารย์
คือคนโง่อ่ะ
ครับผม
ค่ะ
ฉะนั้นเจตนาเอามาฟังประเด็นน้องปอเจตนาเขาบริสุทธิ์
ค่ะ
พระที่ไปโกหกเขาบาปหนัก กรรมทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำ แต่ว่าการกระทำแบบไม่รู้ ก็เป็นบาปแต่ว่าเขาทำบุญน้อยเขาบาปน้อย
ค่ะ
ครับ
แต่คนทำบุญเยอะเนี่ยบาปหนัก เพราะเจตนาเขาอยากจะได้บุญ แต่สาเหตุที่เขาไม่ได้บุญเขาได้บาปเพราะเขาไม่มีปัญญา หลวงพ่อถึงว่าต้องย้อนกลับมาสุตตมยปัญญาปัญญาเกิดขึ้นในการฟังต้องแยกแยะเหตุผลก็อีกแหละพ่อยายศรีพ่อยายสาฟังธรรมะเบื่ออีกแหละใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ดูละครดีกว่าอีกแหละ ไม่ใช่ว่ากันนะขอขมาลาโทษนะโยมนะ มันเกิดขึ้นในประเทศไทย
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวหลวงพ่อจะเล่าประวัติพม่าโอ้เดี๋ยวเพื่อนบ้านเราเนี่ย
ครับ
พระพม่าทำไมอยู่ไม่ได้ เพราะประชาชนงมงายเรื่องผี เรื่องขอพรบารมีเรื่องเส้นสังเวยเรื่องบนบานศาลกล่าว
ครับผม
ค่ะ
ไทยเราก็ใช้ย่อย เนี่ย นักเรียนพวกอย่างหนูเนี่ยมาขอบารมี แต่ยังดีนะหลวงพ่อดุเอาอย่ามาเส้นมาสังเวย
ครับ
ค่ะ
แต่เป็นเส้นสังเวยกับปู่ตากับตรงนั้นตรงนี้ให้สอบได้เกรด4โอ้ยมันโง่ขนาดนี้มันจะได้ยังไงเกรด4มันไม่ใช่
ครับ
จบแพทย์จบหมอคุณครูยิ่งเยอะ มาขอดูดวงจะได้แต่งงานไหมโอ้ยมันโง่ขนาดนี้มันจบมาได้ยังไงครู หน้าตาก็ดีมาขอพรบารมีดูดวงอยากแต่งงาน
ครับ
มันไม่ใช่แล้ว นี่คือต้นชนวนที่จะทำให้ชาติพระพุทธศาสนาล่มสลาย
ครับผม
ถ้าไม่มีพระที่กล้าพูดเหมือนหลวงพ่อทองใสนะลูก
ครับ
วันนี้แรงหน่อยธรรมะ
ค่ะ
ครับอาจารย์
แรงหน่อย เหมือนกับพม่า คนพม่านับถือผีมาก ดูทางเหนือเราเนี่ย
ครับผม
ทุกวัดต้องมี เรือนผี เนี่ยวัดดอนมะฮวนมีไหมเรือนผี ไม่มีผีไม่กล้าอยู่กับหลวงพ่อหรอกดุ
ครับ
<laughs> ขนาดคนยังไม่กล้ามาดุ ฉะนั้นถ้าคนนับถือผีไร้เหตุผลงมงายไม่ต้องกลัว พระพูดยังไงก็เชื่อก็เอาผีมาหากิน
ครับผม
ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องสวนทางกับพุทธธรรมลูกพระเจ้าไม่ให้กลัวผีเหมือนกับยุโรปเขา เด็กฝรั่งเขากลัวผีไม่ปีศาจเขาไม่กลัว คนไทยเรากลัวตั้งแต่คนแก่หัวงอกยังกลัวเลยผี
ครับ
ฉะนั้นเราต้อง มาศึกษาธรรม หันหน้ามาหาครูบาอาจารย์ที่ท่านเทศแบบมีเหตุมีผล ไม่ต้องฟังหลวงพ่อทองใสดอกเพราะพูดไม่เพราะ <laughs> ไปฟังที่ท่านมีเหตุมีผลฟังได้จะได้ปัญญาลูก
ครับผม
จะได้ปัญญาฉะนั้นอย่าไปไร้สาระอย่าไปงมงายเขาโกหกทำบุญเท่านี้อยู่สวรรค์เท่านั้นนั่นคือการโกหก ตั้งสมมุติฐานได้เลย เพราะว่าจะดีจะชั่วขึ้นอยู่ที่ตัวธรรม
ครับ
พระเจ้าสอนว่าอัตหิอัตโนนาโถตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ไม่ใช่พระอาจารย์ทองใสนะ หมายถึงพระสงฆ์ที่ตรัสรู้แล้ว นั้นแหละให้เคารพพวกนั้นจะไม่โกหก แต่พระเหมือนพระอาจารย์ทองใสยังโกหกได้นะถ้ามีกิเลสนะ กิเลสมีไม่ใช่ไม่มี
ครับ
แต่ว่าหลวงพ่อยึดความถูกต้อง เพราะเผยแผ่เอาความถูกต้องเพื่อรักษาพระศาสนา และหลวงพ่อเชื่อมั่นว่าถ้าคนฟังกันนี้จะได้มีสติ
ครับพระอาจารย์
จะได้รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก ไปทำบุญกับพระที่โกหก ก็คือตกนรกร่วมกันนั่นคือคำตอบ
ครับ ครับผม
ค่ะพระอาจารย์
แล้วก็ผมมองไปประเด็นที่พระใบ้หวย
ค่ะ
นะครับผมเพื่อสร้างศรัทธาประสาทะให้กับประชาชนเพื่อหวังลาภสักการะแก่ตนเอง พระภิกษุเช่นนี้ถือว่าได้กระทำผิดพระวินัยไหมครับพระอาจารย์
ร้ายแรงด้วยลูก
ครับ
ค่ะ
จัดอยู่ในพวก อวดอุตริมนุสธรรมได้เลย
ครับ
อวดมีนะ น็อตมันมีพระบางรูปบางองค์ที่ให้ลูกศิษย์ไปโกหกในสังคมไทยว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์มีนะ
ครับ
หลวงพ่อเคยได้ยิน มันมีปาราชิกมีอยู่4ข้อภิกษุฆ่ามนุษย์อ้าว ขาดจากความเป็นพระ ภิกษุลักทรัพย์ ขโมยเงินเนี่ย หรือในการโกหกหลอกลวงเพื่อขโมยเงินก็จัดอยู่ในพวกนี้ได้นะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยขาดจากพระ พระเหลืองห่มตอ
ครับ
อธิบายง่ายพระชาชาวบ้าน
ค่ะ
ข้อ3เสพเมถุนมาถึงมีเพศสัมพันธ์ ตั้งแต่กับสุนัขกับผู้ชายด้วยกัน กับผู้หญิง
ครับ
กับศพ ที่น้ำอสุจิเคลื่อนอ่ะ
ครับอาจารย์
เรียกว่าเสพเมถุนธรรม
ครับ
ทุกวันนี้ก็เยอะนะ ไม่ใช่น้อยทั้งพระทั้งเณรแหละ เพราะโรคมันระบาด แต่ก็พระดีๆเยอะกว่านะ
ค่ะ
ครับผม
ต้องฟังตรงนี้ด้วยยืนยัน
ครับ
ข้อที่4ที่เราคุยกันเนี่ยคืออวดอุตริมนุสธรรม คือธรรมอันยิ่งของมนุษย์ที่ไม่มีในตนน้องน็อต
ครับ
อันนี้ขาดจากพระข้อนี้เหมือนกับไม่ผิด ในสังคมทั้งโลกเพราะพวกเธอไม่ได้เรียนธรรมะเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเลี่ยงบาลีไง ที่เขาพูดปาราชิกปาราชิก ยกตัวอย่างอย่างเช่นคำถามเมื่อกี้ถามว่า
พระที่ใบ้หวยครับอาจารย์
ใบหวยใช่เพื่ออยากได้เงิน
ครับ ครับอาจารย์
นั้นคือเจตนาอยากได้เงิน
ครับ
ค่ะ
อยากให้ตัวเองดัง
ครับ
ว่าเราจะได้เงินมา ก็สันนิษฐานว่า ความโลภของพระรูปนั้น อยากจะได้เงินแล้วก็โกหก
ครับ
อวดว่าตัวเองมีคุณวิเศษ
ครับ
ก็จัดอยู่ในการอวดอุตริมนุสธรรมได้เช่นกัน
ครับแล้วถ้าได้ลาภสักการะแล้วนำเงินนั้น ไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระเจดีย์เลยครับพระอาจารย์
โอ้คนละส่วนลูก
ค่ะ
ครับ
อันนี้คนละส่วน ส่วนนี้ถ้าเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาก็ได้บุญ คนละส่วน
แต่ว่าทรัพย์นั้นได้มาด้วยการใบ้หวยนะครับอาจารย์
ก็ถูกต้อง อันนี้เป็นคำถามที่ลึกมากนะเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ดีด้วยดีมากๆสมมติว่าน็อตไปทำบุญกับพระหลวงพ่อโกหก อยากจะได้เงินมาสร้างโบสถ์
ครับ
ใช่ไหม ไอ้นี้บาปวารกรรมตรงนี้ก็ไม่มีมาเยอะเพราะว่าเงินส่วนนี้มาทำบุญ คือเจตนาของอาจารย์นี่โกหกละ
ครับอาจารย์
มันถูกบ้างผิดบ้างใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ใบหวยแล้วคนมาก็ถูกละคนถึงมาใช่ไหม
ครับ
ส่วนหลวงพ่อนี่บาปในการ
โกหก
โกหก
ครับอาจารย์
ผิดศีลก็อวดอุตริมนุสธรรมอาจจะขาดจากพระ
ครับ
แต่ว่าบังเอิญได้เงินไปทำโบสถ์ มันแยกส่วนกันบาปกับบุญนี่เหมือนน้ำน้ำกรด
ครับอาจารย์
ถ้ามาถึงจุดนี้ต้องฝึกสมาธิต้องวิเคราะห์ถึงจะตามทัน
ครับผม
เพราะบางทีมันไม่สามารถพูดเป็นคำพูดได้ดี
ครับ
แต่ให้รู้ว่ามันคนละส่วนส่วนลูกศิษย์ที่มาทำบุญก็ได้บุญ ถ้าเงินทุกบาทไปทำโบสถ์นะ
ครับ
ทำโบสถ์ทำศาลามีพระสงฆ์องค์เจ้าดูแลคณะสงฆ์นำเงินไปใช้ในสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อสังคม เพราะสังคมเหล่านั้นเป็นคนดีขึ้นมาแต่ว่าพระรูปนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเจตนาทีนี้ ต้องย้อนกลับมาหากรรมทั้งปวงขึ้นอยู่กับเจตนา
ครับ
เจตนาโกหก มันต้องมีถ้าคำว่าโกหกเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่บาป จะไม่ทำชั่วอย่างอื่นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นไปได้ไม่ได้นะน็อตว่าจะดีทั้งหมด ถ้าขึ้นว่าโกหกแล้วเนี่ยอย่าฝันเลยว่าอาจจะมีเมียน้อยอยู่10 คนเบื้องหลังก็ได้
ครับ
ส่วนหนึ่งไปทำโบสถ์ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นพระเจ้าสอนฉะนั้นคนที่ศึกษาธรรมะต้องวิเคราะห์ให้ดี
ครับอาจารย์
ค่ะ
ๆดีที่สุดไม่ควรมีส่วนร่วม
ครับ
เพราะว่าไอ้ส่วนที่ทำโบสถ์มันบุญ ส่วนที่ไปให้เมียน้อยไปซื้อที่มันบาป
ครับ
บางทีมีลูกเป็นโหลก็มีพระที่ว่าดังๆอ่ะ แต่ถ้าส่วนนั้นไม่มี ส่วนบุญอย่างเดียวก็ต้องแยกว่าบุญแต่ยังไงพระโกหกก็บาป
ครับอาจารย์
แต่คนทำบุญได้บุญ เพราะว่าถ้าท่านไปทำทุกบาทนะแต่ความเป็นจริงแล้ว
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
พระพุทธเจ้าสอนอาจารย์เชื่อเพราะบวชมานาน
ครับ
ถ้าคำว่าโกหกแล้วต้องมีบาป
ครับอาจารย์
แน่นอน ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งจะน้อยหรือจะมากแค่นั้นเอง
ค่ะพระอาจารย์ค่ะ วันนี้เราก็ได้รู้คำตอบเกี่ยวกับ ในทุกวันนี้ที่มีข่าวเช้าเยอะเหลือเกินนะคะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในปัจจุบันนี้นะคะในวันต่อไปเดี๋ยวเราจะมาพูดในประเด็นนี้กันต่อนะคะสุดท้ายนี้ก็อยากให้พระอาจารย์ได้ให้พรกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ
หมดเวลาแล้วเหรอ
ครับอาจารย์
ค่ะ
อ่ะหมดเวลาแล้วคุณโยม หนังนี้บอดอนต้องขออภัยนะเป็นรายการสดๆ
ครับ
ไม่มีการตัดต่อนะเนาะน้องปอเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
หลวงพ่อต้องขออนุโมทนาบุญกับ ลูกๆทั้งสองที่มีส่วนร่วมนี้คือวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เยาวชนได้เข้าวัด ฉะนั้นเรื่องการเข้าวัดไม่ใช่เรื่องยากถ้าเรา ศรัทธาอยากจะเข้ามาถามธรรมะพระดีๆในเมืองไทยยังมีเยอะลูก
ครับผม
อย่าไปดูแค่ คลิปเฉาหลวงพ่อดูไม่เป็นหรอกแต่พวกเธอเล่าให้ฟัง
ค่ะ
พระเนนตุ๊ดเนนแต่ว่ามันมีไม่กี่รูปกี่องค์
ครับ
บางทีคลิปเก่าเมื่อ4 ปียังอยู่ คนรุ่นใหม่ก็ไปคิดว่าศาสนาเป็นอย่างนี้แล้วศาสนาเสื่อมแล้วเอาข่าวแต่ไม่ดีของพระขึ้นมันเป็นโลกออนไลน์ลูก
ครับ
แต่พระที่ยังศึกษายังรักษาพระธรรมพระวินัยไว้ดี มีเยอะทุกจังหวัด
ครับอาจารย์
พระตามชนบทในเมืองในกรุงเทพก็ยังมีดีๆเยอะ ฉะนั้นอย่าเอาของดีกับของไม่ดีมาปนกัน เหมือนกับน้องน็อตถามเมื่อสักครู่นี่แหละ
ครับ
บาปเหมือนกับน้ำกรดบุญเหมือนกับน้ำเย็นๆมันคนละส่วนกัน
ครับ
ฉะนั้นทำยังไงเราจะสร้างบุญให้มันเยอะๆก็ต้องเดินทางมาศึกษาธรรมะ
ค่ะ
เราถึงจะบรรเทาความลังเลสงสัยท่านผู้ชมด้วยรายการที่มีประโยชน์มีสาระเนี่ยพยายามดูโยมจะไปดูแค่รายการละคร รายการมอมเมาสติหรือเกมลูกหลานอย่างเงี้ยมันจะทำมอเมาสติมันจะทำให้เราสร้างบาปอย่างง่าย นั่นคือหลักการของพระพุทธศาสนา ก็ขออนุโมทนาสาธุการ นะขอตั้งจิตอธิษฐานประทานพรให้คุณย่าคุณโยมทุกท่านทุกคนจงเข้าถึงปัญญาในพระธรรมคำสอน นะขอให้เจริญรุ่งเรืองในการดำเนินชีวิตขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีอายุมั่นขวัญยืนมีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนาสารสมบัติโดยทั่วกันทุกท่านทุกคน ด้วยเดชแห่งบุญนี้เถิดขอเจริญในธรรม
สาธุครับ
สาธุค่ะก็กราบนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ทองใสนะคะที่ในวันนี้ได้มาไขข้อข้องใจข้อสงสัยต่างๆเกี่ยวกับปัญหาในสังคมไทยในทุกวันนี้นะคะ
ครับ
สำหรับวันหน้าเราสองคนจะนำหัวข้อเรื่องใดนะคะมาเป็นประเด็นในการสนทนาธรรมะกับท่านพระอาจารย์ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ